ลาบราดอร์อายุสองเดือนครับแหม เจ็ดวันครับ ว่ายน้ำชอบว่ายน้ำเออ ชอบว่ายน้ำ <laughs> ซึ่งหาหัดว่ายน้ำอยู่ครับนี่ หัดชอบเล่นน้ำนี่เอาขวดนะครับ เต้เนี่ยเร็วนี่ ไปไปเลย ไปมาเร็วไปมาเร็ว ไปเอามาคนเดียวครับ สองวันก็ทำ นิดหน่อยสองเดือนก็นิดหน่อยนะครับ เนี่ยดำน้ำเอาขวด <laughs> อ้อมได้ปิกมาก่อน ตัวน้อยอยู่ เอามาแล้วเอามาก็ได้เอามาได้ เต้มาได้เต้ไปมาได้เอามาได้ เอามาแล้วมาแล้วไปมาไปมา ได้ไปมา ไปมาไปมา เนี่ยเต้นี่พูดเลย ไปมาเร็วไปมาเร็วไปมาเร็วไปมา ไปมาเร็วเออ เดี๋ยวขวดมาเออกลับมาเลยเด้อ กลับมาเลยกลับมาเลย ไอ้โอ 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 โอเคเก่งเก่ง เก่งอืมเต้เก่งอ่ะไปมาอัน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  อีกอันหนึ่งเร็ว เต้มาหนึ่งอันหนึ่งไป มาอันไปไปมามาเลยให้มาอันหนึ่งปุ่นไปมาเลย ปุ่นไปมาเลยไป ไปมาเลย ยิดละยิดละ ไปเลยครับไปมาเลยไปมาเลยไปมาเลย ไปมาเลยไปมาเลย อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะ อ่ะ อ๋อ สองเดือนปลายครับ ชอบเล่นน้ำอ่ะ อืมตรงนี้ที่กว้างๆครับในตีสวนของพี่ไอ้บาวครับเนาะ ตีไอ้บาวนี่เป็นภูเขานะครับ อืมเลี้ยงหมาที่นี่เล่นครับผมขอบคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ